สวัสดีค่ะทุกคน Zanitacation ค่ะนี่ยังอยู่ที่ Osaka กันนะคะทุกคน เราจะไป เขาเรียกว่าอะไร แหล่งหาของกินแหล่งช้อปปิ้งหลักเลย ในการมา Osaka นะคะ เพราะว่าป้ายกุริโกะเขาอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือนัมบะกับโดงโทบุรินั่นเองค่ะ เราจะมุ่งสู่ร้านราเมงนะคะ นี่คือบอกเลยว่าเป็นมื้อแรกที่ Osaka ที่ญี่ปุ่นของเราจ้ะนัมบะมีซอยเล็กซอยน้อยเยอะมากนะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ นัมบะที่จริงแล้วอ่ะเป็นย่านธุรกิจสุดคึกคักของ Osaka นะเขาสันนิษฐานว่านัมบะนะมัน เป็นการกร่อนคำจากชื่อเดิมของ Osaka นะคะ ก็คือนานิวะนั่นเองทำไมถึงเป็นย่านสุดคึกคักใช่ไหมนัมบะ ก็เป็นเพราะว่านัมบะเป็นที่รู้จักในฐานะของศูนย์กลางการคมนาคมทางตอนใต้ของ Osaka คือถ้าทางใต้จะเป็นนัมบะ ถ้าเป็นตอนเหนือเนี่ยจะเป็นอุเมดะค่ะ ของขึ้นชื่อนะ ในนัมบะก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ นี่เราเดินแบบซอยเล็กซอยน้อยมากเลยนะ ก็จะมีทั้งร้านอาหาร บาร์คาเฟ่ใช่ไหมไนท์คลับ มีร้านกงร้านเกม แล้วก็มีปาจิงโกะนะคะ ตั้งอยู่ในนัมบะนี่แหละค่ะ จริงนอกจากนี้ก็ยังมีชื่อเสียงด้านการช้อปปิ้งด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้จะได้มาช้อปปิ้งนัมบะเยอะไหมนะคะ เพราะว่าโรงแรมของเราอะอยู่อีกด้านหนึ่งของ JR นัมบะ ก็เดินมาไกลหน่อย แต่ถ้าเราเดินขึ้นไปทางเหนือของโรงแรมเราอะจะเป็นอีกย่านหนึ่งเลยชินไซบาชินะคะ เดี๋ยวก็ ดูการมันเพิ่งมาถึง อาจจะยังตอบไม่ถูกว่าจะได้ช้อปปิ้งไหมอะไรยังไง ถึงแล้วครับร้านที่เราจะมากินคามุคุระก็ตอนที่สั่งเราก็กดที่ตู้ kiosk ข้างหน้านะคะจ่ายเงินให้เรียบร้อยพอเข้ามาเขาก็จะเอาใบที่เราได้จากการกดตู้ kiosk เนี่ยไปแล้วก็เดี๋ยวเสิร์ฟอาหาร คือร้านราเมงเนาะคามุคุระเนี่ย ผู้ก่อตั้งนะคะหรือว่าเจ้าของแล้วก็เป็นเชฟด้วยเนี่ยเคยเป็นเชฟอาหารฝรั่งเศสจากที่เคยเป็นเชฟอาหารฝรั่งเศสใช่ไหมก็ใช้เวลาประมาณปีครึ่งเลยนะที่จะคิดค้นสูตรน้ำซุปราเมงนี่นะคะที่จะได้กินได้ทั้งชายทั้งหญิง ได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะเราสามารถกินได้ทุกวันด้วยค่ะ จริงทำเร็วมากเลยได้แล้วเนี่ย โออิชิราเมงเมนูยอดฮิตอันดับหนึ่งของร้านคามุคุระค่ะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาหารฝรั่งเศสเลยนะคะ โดยที่ลักษณะเป็นน้ำซุปใส ในชามมีหมูชิ้นโตกะหล่ำปีแน่นๆ ซึ่งเป็นจุดเด่นของทางร้านเขาเลย และปริมาณเส้นบะหมี่นะคะก็คือ 120 กรัมค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นราเมงซุปใสที่อัดแน่นไปด้วยรสชาติและความเข้มข้นของวัตถุดิบเลยค่ะ เห็นซุปใสๆอย่างนี้นะคะ ได้มาจากโชยุและก็ผักกะหล่ำปลีที่ปลูกขึ้นเองจากเมืองนาราค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยค่ะ
อุ่น
ส่วนบะหมี่ไข่เส้นหนาปานกลางนี้นะคะ ก็มีกลิ่นหอมของข้าวสาลี เนื้อเนียนละเอียดแล้วก็ออกแบบมาให้เข้ากับน้ำซุปได้อย่างลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าเส้นบะหมี่ของคามุคุระนะคะทำมาจากการผสมข้าวสาลีคุณภาพสูงสุดหลายประเภทจากทั่วทุกมุมโลก และด้วยช่างฝีมือที่ทำเส้นบะหมี่มาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งควบคุมคุณภาพเส้นบะหมี่อย่างละเอียดตามสภาวะต่างๆในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิห้องและก็ความชื้นอย่างนี้ค่ะ เนื้อหมูชิ้นโตที่โปะมาข้างบนจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ซะด้วย เพราะเนื้อหมูเนี่ยเขานำเข้าเลยนะคะ มาตรฐานระดับโลกจากอิตาลี ดอลเซ่พอลโกค่ะ แบรนด์เนี้ยพรีเมียมมากๆเลยนะทำให้เนื้อหมูของร้านคามุคุระนะคะ จะหนาๆนุ่มๆนะคะ กัดนิดเดียวก็คือขาดแล้วก็แบบเป็นการ complete โออิชิราเมงอย่างลงตัวที่สุดเลยค่ะคุณพี่ คือมันดีคือมันเลิศมากคือร้านเนี้ยเขาก่อตั้งตั้งแต่ปี 1986 แล้วนะ สาขาแรกก็อยู่ที่โดทงบุรินี่แหละ เราก็มีสาขาทั่วทั้ง ญี่ปุ่นเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาอยู่ในแถบคันไซนะคะ โอเคค่ะทุกคนฤกษ์งามยามดีนะคะ เราจะไป ถ่ายรูปกับป้ายกริโกะ หรือว่ากริโกะ Running Man Sign เดี๋ยวเขาหาว่าเรามาไม่ถึง Osaka ไง คุณนักวิ่งกริโกะเนี่ยเขาอยู่ที่โดทงบุริใช่ปะโดทงบุริอ่ะมันเป็นถนนเลียบคลองเริ่มตั้งแต่สะพานโดทงบุริบาชิไปจนถึงสะพานนิปปอนบาชิค่ะ ก็สองข้างทางของคลองนะคะ ก็จะเรียงรายไปด้วยทั้งร้านอาหารร้านขายของร้านดังๆเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ คืออย่างนี้ทุกคนโดทงบุริเนี่ย เกิดขึ้นในปี 1612 นะคะ โดยคุณยาสุโดทงเป็นผู้ริเริ่มขุดคลอง เขาก็ใช้เงินทุนของตัวเองด้วยนะ โดยเขาตั้งใจเพื่อเป็นส่วนขยาย คูน้ำอุเมสุค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่การค้าใช่ไหมแล้วก็การขนส่งทางน้ำด้วย แต่เนื่องจากว่าคุณยาสุโดทงเนี่ยเขาเสียชีวิตในสงครามนะคะ โครงการสร้างคลองก็เลยตกทอดไปถึงลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็ครอบครัวของเขาค่ะ ก่อนจะมีการขุดคลองต่อจนแล้วเสร็จนะคะ ก็คือปี 615 เลยค่ะ แล้วก็เลยตั้งชื่อคลองนี้นะคะว่าโดทงโดริเพื่อเป็นเกียรตินะคะตามชื่อของคุณยาสุโดทงนั่นเองค่ะ ในช่วงศตวรรษที่ 18-19 เนี่ย ตรงโดทงบุริก็กลายเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมและการแสดงที่ Osaka ค่ะ โดยมีโรงละครเข้ามาตั้งอยู่มากมายนะคะ ต่อมามันก็เลยมีทั้งร้านอาหาร แล้วก็มีโรงน้ำชาเข้ามาเปิดตามค่ะ จนกระทั่งศตวรรษที่ 20 เนี่ยโดทงบุริเนี่ยก็กลายเป็นศูนย์กลางความบันเทิงและการท่องเที่ยวของ Osaka ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นย่านฮิตประจำเมืองด้วย ใครมา Osaka ก็ต้องมาโดทงบุรินี่แหละ มันมีคำญี่ปุ่นอะ fun fact fun fact มันมีคำญี่ปุ่น ว่า คุอิดาโอเระนะคะแปลว่าทำลายตัวเองแบบอารมณ์ว่าล้มละลายอย่างเงี้ยด้วยการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยกับอาหารนะคะ หรือพูดง่ายๆว่ากินจนหมดตัวนั่นเอง มันเป็นส่วนหนึ่งของสุภาษิตค่ะ คือ ไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นพูดยังไงเดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยเลยแล้วกัน เขาบอกว่าทำลายตัวเองด้วยแฟชั่นในเกียวโต แล้วก็ทำลายด้วยมื้ออาหารใน Osaka นะคะ มันก็จะสะท้อนถึงวัฒนธรรมความสำคัญของท้องถิ่นเนาะ อย่างถ้าเป็นเกียวโตเนี่ยก็ต้องแบบ เสื้อผ้าแฟชั่นใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น Osaka เนี่ยก็คือเรื่องกินค่ะ <laughs> ถึงแล้วจ้าป้ายกูริโกะ Running Man นะคะ ไฮไลท์ของโดทงโบริอยู่ตรงนี้ สะพานนี่เลยสะพานที่คนมาถ่ายรูปกันนี่แหละสะพาน Ebisubashi นะ โดยที่ตัวป้ายเนี่ยสูงถึง 2 เมตร กว้าง 7 เมตรเลยนะ คืออันนี้ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่แบบเวอร์ชันแรกนะ นี่เปลี่ยนมา 6 เวอร์ชันแล้วเด้อ โดยที่เวอร์ชันแรกนะคะ เขาติดตั้งแต่ปี 1935 แล้ว ก็ถ้านับปีนี้ไปด้วยก็เป็นประมาณ 90 ปีแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นของที่อยู่คู่โดทงบุรีอยู่คู่ Osaka เลยค่ะ ทำไมถึงวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม หลังจากที่วุ่นวายถ่ายรูป ที่โดทงบุรินะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ กลับมาพักที่ห้องแป๊บนึง แล้วตอนเย็นก็ไปกินเนื้อย่าง แต่ฝนตกก็เลยแบบเอากล้องออกมาถ่ายไม่ได้นะคะ อยู่ใกล้โรงแรมมากประมาณแบบ 50 เมตรอะ <laughs> แล้วที่จริงเป็นร้านดังชื่อร้านว่ายากินิคุริคิมารุนะ มีหลายสาขานะคะ เจนมากินสาขานัมบะ แล้วก็ร้านเนี้ยดังมากมากจริง มาก ยิ่งในหมู่คนไทยก็ยิ่งดังเข้าไปใหญ่เลยนะ เป็นร้านที่มาจัดบูธที่กรุงเทพแบบบ่อยๆ เวลามีงานไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบแจกส่วนลด 50% ด้วย คือเวลาในการทานอ่ะจะมีแบบ 90 นาทีกับ 120 นาที ซึ่งราคามันต่างกันแค่ 300 เยนเอง 300 เยนก็ประมาณ 70 กว่าบาทอ่ะ รู้สึกว่า แต่เพิ่มเถอะกิน120มันถึงจะแบบเต็มเวลาหน่อยอิ่มได้แบบ พอดีคุ้มค่าอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีหลายหลาย rate ราคาให้เลือกเนาะ เริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 3,180 เยน ก็จะเป็นแบบ standard นะคะ แต่ว่าเจนเลือกกินแบบคอร์สเนื้อวากิวนะคะ ก็จะมีพวกเนื้อวากงวากิวเนาะ อร่อยมาก แล้วก็มี ลิ้นวัวลิ้นเนื้ออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ มีซีฟู้ดนิดหน่อยพอกรุบกริบ เลือกกินเขาเนื้อวากิว 120 นาทีราคาจะอยู่ที่ 5,280 เยน ถ้ารวม VAT ก็จะอยู่ที่ 5,808 เยนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี้ยคือไม่รวมน้ำนะ เราก็เอาบุ๊บน้ำด้วยนะคะ all you can drink เนี่ย ราคารวม VAT อยู่ที่ 638 เยนค่ะ แล้วก็เวลาในการสั่งอาหารนะคะ ก็ last order นี่ก็คือ 30 นาทีก่อนหมดเวลาค่ะ คือมันเลิศมันดีมากเธอ ของกินเล่นก็เยอะแยะเต็มไปหมด กิมจิงกิมจิเอยอะไรเอยคือเนื้อถึงมันจะชิ้นหนานะ แต่ว่ามันมีความฉ่ำอะมันนุ่ม มัน juicy ร้านนะคะมีทั้งหมด 8 สาขาเนาะ สาขาที่เจนมาเนี่ยคือสาขานัมบะใช่ไหม ก็ เปิดเฉพาะตอนเย็น คือแต่ละสาขาก็เปิดปิดไม่เท่ากัน บางสาขาเปิดตอนแบบมื้อเที่ยงด้วยนะคะ แต่ว่าสาขานัมบะเนี่ยเปิดเฉพาะตอนเย็น และหลาย ๆ สาขาก็เปิดเฉพาะตอนเย็นเหมือนกันค่ะ เราต้องดูเวลาดีๆนะ ซึ่งตอนเย็นที่ว่าก็คือ 4 โมงเย็นนะคะ ไปจนถึงตี 1เลย Good evening ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่ร้านอิซากายะร้านดังมากมากๆนะคะ แล้วก็ดังมากในหมู่คนไทยด้วย มีสาขาเนี่ยมากกว่า100สาขาอีกนะ ชื่อร้าน Isomaru Suisan ค่ะ นี่จะมากินสาขานัมบะ ก็นี้คลิปนี้เป็นคลิปนัมบะ ก็เลยมากินสาขานี้นะคะ
ชิ้นใหญ่ค่อนข้าง
คานิมิโซะหวานฉ่ำ
เนาะมันไข่ปูอะ มันปูอะ
คานิมิโซะคานิมิโซะมันปูดีมากแตงกวาน้ำมันงาปะ
อืม
หอมๆกรอบๆอร่อยอะ ตอร์ติยาพิซซ่าแซลมอนโอ้
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านั้นจะทำให้เราได้โบยบินนะฮะ น่ากินมาก ลองแบบเพียวๆก่อนเลย
มาแล้ว
ร้อนๆ มันรู้สึกสดเลยอะ หวาน อยากจะพูดว่าแสงออกปากนะตอนนี้ควันออกปากอยู่
ถ้ามันอร่อยจริงอะต้องมี reaction เสื้อขาด
เอาแบบโซบะไม่ได้หรอแบบเซ็กซี่ ถ้าเป็นปลาหมึกนี่คงปลาหมึกมาพันตัวนะ หอยทำอะไรกับเราได้ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมาครับ อร่อย กินเสร็จแล้วนะคะก็เสียหายไปแบบ 6,000 กว่าเยนอยู่นะ เห็นกินเล็กๆน้อยๆนะคือมันสดจริงนะคะราคาก็ไม่ได้แรงถ้าเทียบกับร้านอื่นแต่เราก็สั่งเถิดเทิงอยู่พอสมควรเนาะ anyway นะคะ คือร้านเนี้ยคือก็หลายสาขาแหละเปิดแทบจะ24ชั่วโมงเลยอย่างสาขานี้นะคะสาขานัมบะ ปิดแค่วันจันทร์อะ3ชั่วโมงอะ7โมงถึง10โมงแค่นั้นเอง และ location ต่อไปนะคะมาที่ Kuromon Market ค่ะถึงแม้ว่าตลาดเนี่ยจะไม่ได้อยู่ ในนัมบะนะแต่ว่ามันอยู่ใกล้นัมบะมากเลยนะคะก็เลยขออนุญาตแปะลงไปในคลิปนัมบะโดทงบุรีนี้ด้วยค่ะ คือ ตลาด Kuromon Market เนี่ยเป็นตลาดปลาเปิดมาตั้งแต่สมัยเมจิแล้วนะคะอายุมากกว่า100 ปีแล้วค่ะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆนัมบะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือมันอยู่ใจกลาง Osaka เลยเน้นขายปลาขายเนื้อนะคะแล้วก็ผลไม้ค่ะ แล้วชื่อคุโรมงมาได้ยังไงใช่ไหมคุโรแปลว่าดำมงแปลว่าประตูนะคะคุโรมงแปลว่าประตูสีดำใช่ไหมคืออย่างเงี้ยแต่ก่อนมันจะมีวัดหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับตลาดนี้นะคะชื่อว่าวัดเอมเมจิแล้วประตูวัดเป็นสีดำเขาก็เลยตั้งชื่อตามประตูวัดค่ะว่าคุโรมงตลาดแห่งนี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นครัวของ Osaka เลยระยะทางของตลาดเนี่ยอยู่ที่600 เมตรค่ะโดยจะประกอบไปด้วยร้านค้าเนี่ยประมาณ170 ร้านบอกเลยว่าละลานตามากเลือกไม่ถูกทั้งโพยที่แบบดูมาแล้วว่าต้องมากินร้านนี้ร้านนี้กับอันบางอันที่เราเห็นแล้ววิน่ากินมากเลยก็เลยแวะเลยก็มีแต่ต้องบอกตามตรงว่าราคามันสูงนะด้วยคุณภาพอ่ะมันสดมากอร่อยมากนะคะ ก็เลยทำให้ราคามันอาจจะดูแพงหน่อยแต่ว่าบางร้านอ่ะถ้ามาตอนบ่ายอ่ะก็มีลดราคาอย่างเงี้ยก็คุ้มไปอีกเพราะตลาดนี้นะคะคุโรมงอ่ะไม่เหมือนกับตลาดคิสึมาร์เก็ตตลาดนั้นนะเขาจะเป็นตั้งแต่11 โมงใช่ไหมแต่ว่าคุโรมงอ่ะเปิดจนถึงเย็นเลยค่ะแนะนำนะไม่ว่าเราจะเข้าคุโรมงมันเข้าได้หลายทางนะคะไม่ว่าเราจะเข้ามาจากทางไหนก็ตามอย่าซื้อร้านแรกให้เราเดินไปดูข้างในก่อน มันมีหลายร้านเธอแล้วข้างในมันจะราคาถูกกว่าข้างนอกนะ ร้านแรกของเรามาที่ร้านคุโรมงเซนเปค่ะ ข้างหน้ามีของกินแบบเยอะมากเลยเราก็เลือกมาแล้วก็จ่ายเงินนะคะแล้วก็ข้างในอ่ะมีที่นั่งให้เรานั่งด้วยที่นั่งเต็มสุดๆ เริ่มที่โอโทโร่ก่อนเลยใช่โอโทโร่ไหมไม่รู้อ่ะแต่หน้าตามันใช่มาก น่ากินมาก นิพพานมากๆมันส่วนที่มันแบบมีมันอ่ะแล้วแบบ ชิ้นปลาชิ้นใหญ่แล้วข้าวมันน้อยอ่ะ รสมากอ่ะ แซลมอนและก็อิคุระครับทุกคน จิ้มยังไง
เอ้ยอันเนี้ยไหลลงไปเลยไข่ ไข่อร่อยมาก
เนื้อว่าดีข้าวว่าดีแล้ว ไข่แซลมอนคือที่ มันฉ่ำอ่ะมันเม็ดใหญ่พอมันแตกมันไม่มีความคาวมีแต่ความหวานนะอันนี้คือชิ้นส่วนไหนของทูน่าไม่รู้เพิ่มวาซาบิไปเล็กน้อยนะครับ
ก็อร่อยเหมือนกันอร่อยหมดเลย เอาเพิ่มไหม
อร่อย คือมันเลิศ มาครับคุณนา โอ้ เดี๋ยวว่า ได้แล้ว ชิม มันน่ามันสดมากเลยอ่ะ ร้าน Kuromon Senpai เนี่ยถือว่าเป็นร้านใหญ่ของตลาด Kuromon Market เลยนะคะที่จริงมันมีไฮไลท์ด้วยนะคือตอน 4:30 อ่ะเขาจะเริ่มเอาของต่างๆนานามาลด 50% ค่ะซึ่งเราไม่อยู่ถึงตอนนั้นกันทุกคนแปลว ร้านที่สองก็คือเข้ามาเพราะปลาไหลย่างร้อนๆเจอ item หายากด้วยซึ่ง แท็กฟรีค่ะซื้อสิคะเราเลย เข้าไปแป๊บเดียวจัดไปเลย2ถุงใหญ่ เฮ้ร้านเนี้ยดีเพราะซื้อเสร็จปุ๊บเขาจัดใส่ถุงเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีถุงว่าเราซื้อแบบยี่ห้ออะไรบ้างเขาเอามาให้หมดเลย คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบยี่ห้อดังหลักหลักทุยหลักๆดังๆดีนะ ราคาน่ารักน่าครบจบในร้านเดียว ถ้ารักทางฮูลูครับไป ชิมชิม กินกิน แต่เท่าที่เคยกินมาทางฮูลูอ่ะรู้สึกว่าที่เกาหลีอร่อยสุดนะคะ ดูกันว่าที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง
มันกรอบเหรอ
ก็น้ำตาล
ดีไหม
STRAWBERRY เปรี้ยวน้ำตาลหวาน
แล้วดีไหม สรุปแล้ว
ดีเข้ากันดีกว่าหวานกับหวาน มีความรู้สึกว่า STRAWBERRY หวานแต่น้ำตาลหวานนะมันจะเกินไปอย่างนี้ STRAWBERRY เปรี้ยว อันนี้ได้ และสำหรับร้านสุดท้าย location สุดท้ายที่เราจะไปกันในคลิปนัมบะโดทงบุรินะคะ ก็คือ ร้านทาโกยากินั่นเองเธอฉันมา Osaka ยังไม่ได้กินทาโกยากิเป็นไปได้อย่างไร จะไปกินกันที่ร้าน Honke Ootako Dotonbori Honten ค่ะ ซึ่งเป็นร้านดังเลยนะ คือร้านทาโกยากิทั่ว Osaka คือมีเยอะมาก แค่ที่นัมบะก็คือแบบเยอะไปหมดนะคะทำไมถึงต้องมากินร้านฮอนเกะเพราะว่าเขาโดดเด่นเรื่องการใช้วัตถุดิบที่มันสดใหม่ เครื่องเยอะจุใจ แล้วก็ปลาหมึกอ่ะชิ้นแบบใหญ่อ่ะเขาว่ารสชาติแป้งก็กลมกล่อมนะคะ คงความประทับใจแบบว่าบางคนมากินก็จะแบบว่าไม่ต้องมากินตลอดที่มา Osaka เลยนะร้านนี้เปิดมา 40 กว่าปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราที่เพิ่งมา Osaka ครั้งแรกและเป็นครั้งแรกที่กินทาโกยากิ in Osaka ก็จะมาที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านฮอนเกะนะคะ นอกจากทาโกยากิแล้ว ก็ยังมีโอโคโนมิยากิแล้วก็ยากิโซบะด้วยค่ะ ก็คือร้านเดียวขายครบ 3 อย่างที่ต้องกินที่ Osaka ไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคุชิคัตสึ โอโคโนมิยากินะคะ แล้วก็ทาโกยากิค่ะ ありがとう。あと。กินแล้วนะครับ
いただきます。
ร้อนแน่เลยอ่ะ เขาบอกอยู่ว่าเวลากินต้องระวังนะคะ มันจะลวกปากเอา นี่หั่นครึ่งก่อนเนาะ อะไรดลใจให้เราหั่นครึ่ง ร้อนมากทำเสร็จเลยดูควัน ร้อน ร้อนมากเลย ร้อนอร่อยมีความรู้สึกว่าอร่อยมากเลยนะแป้งมันนุ่มแล้วก็ปลาหมึกชิ้นใหญ่นะคะ แต่ว่าร้อนก็ระวังระวังกันหน่อย anyway ทาโกยากิที่ญี่ปุ่นนะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่ไทยที่ญี่ปุ่นจะเป็นแบบนุ่มๆเนาะที่ไทยจะเป็นแบบแป้งนอกกรอบๆชอบทั้งสองอย่างเลย ในร้านมีที่ให้นั่งกินด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างจะสะดวกเลย กินเสร็จแล้วก็เก็บโต๊ะให้เขาด้วย นะ ออกจากร้านก็คือแถวยาวมากเลยนะคะ แถวต่อกินทาโกยากินะ anyway ก็ that's it for today ค่ะทุกคนเรากลับมาเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะไม่รู้ว่าเจนจะพาไปไหน พาไปกินอะไรใน Zanitacation ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ